อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้เจอกันที่กรุงเทพแล้วนะครับ โอเค วันนี้ขอตั้งชื่อหัวข้อว่า ต้องปรับตัวอย่ามัวแต่ปรับใจนะครับ โอเค หัวข้อนี้สื่อความหมาย สองช่วงเหมือนเดิมคือต้องปรับตัวอย่ามัวแต่ปรับใจ อันดับแรกคือเราต้องปรับตัว การจะปรับตัวในส่วนมากมันจะเกิดจากที่เราจะต้องย้ายสถานที่อยู่สถานที่กินสถานที่ทำงานสถานที่ศึกษาพูดง่ายๆว่าหลักๆอยู่ที่การสถานที่หรือสภาพแวดล้อมที่เราต้องไปเผชิญอันนั้นคือสิ่งที่ต้องปรับตัวอันดับที่สองคืออย่ามัวแต่ปรับใจนะครับเพราะคนเราอ่ะส่วนมากจะเอาใจนำนะฮะ หมายความว่าผมก็เป็นนะไม่ใช่ว่า ทุกคนเป็นหรือคนส่วนมากเป็นตามบทวิเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อ่านในหนังสือได้คนเราเวลาจะปรับสถานที่หรือย้ายงานย้ายที่ศึกษาเราเหมือนกับเราต้องปรับใจบอกว่าเราต้องทำใจให้ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งมันยากมากแล้วผมก็บอกส่วนตัวแล้วกันนะบอกเลยว่าทำใจไม่ได้หรอกต่อให้เราวางแผนมาดีแค่ไหนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเราก็ไม่สามารถจะปรับใจตัวเองได้เพราะว่าผมคิดว่าหลักใจมันจะปรับไปตาม ร่างกายเหมือนกับที่มีคนบอกว่าเวลาเราหม่นๆเราอย่าทำตัวห่อๆอย่าทำเศร้าๆซึมๆยิ่งทำอย่างนั้นเรายิ่งจะดาว เราต้องยิ้มสู้ตื่นเช้ามามองยิ้มในกระจกทำตัวให้ไหล่ผายอกผึ่งไว้ร่างกายมันจะเหมือนกับซึมซับว่าอ๋อเฮ้ยคุณยังโอเคอยู่นะคุณไม่ว่าคุณจะเจออะไรเนี่ยในหัวคุณคิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ร่างกายคุณต่อต้านไว้คุณไอ้นั่นฮึดไว้เนี่ยร่างเขาเรียกว่าจิตใจมันก็จะตามไปด้วย มันยากที่เราจะเอาจิตใจนำและให้ร่างกายตามถามว่ามันมีไหมมันมีแต่คิดว่าน่าจะเป็น percentage ที่น้อยนะครับฉะนั้นแล้วอย่างผมเองเนี่ยก็จะใช้ เอาร่างกายนำบางทีเราจิตใจว้าวุ่นเราต้องหยุดมากลับมาที่ลมหายใจเลยเอาร่างกายเลยคือคุมสติ เขาเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อมเพราะว่าถ้าเราไหลไปกับความคิดไหลไปกับ หัวใจ คือผมใช้คำว่าหัวใจกับความคิดเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าสมองแล้วกันกับจิตใจมันไปด้วยกันมันหล่อหลอมจนเรายากที่จะแยกออกนะครับเราเป็นว่าเราเอาร่างกายนะอย่างที่ตามหัวข้อเลยนะฮะต้องปรับตัวอย่ามัวแต่ปรับใจมันจะได้ผลอาจจะยากมากเราใช้เอาตัวนำเลยก็คือเอารูทีนมาครอบโอเคเดี๋ยวเราจะมาขยายคำว่าเอารูทีนมาครอบอีกทีตัวนี้เรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนก็เพราะว่าผมเองก็คือต้องปรับตัว แล้วก็ไม่มัวปรับใจอย่างเดียวด้วยก็เพราะว่าเมื่อวานยังวิ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นวันนี้มาวิ่งอยู่ที่กรุงเทพนะครับอันนี้ก็คือการปรับตัวแต่ผมก็ยังตื่นเช้าวิ่งเหมือนเดิมนะยังทานอาหารเช้าเหมือนเดิมยังทำโซเชียล แบ่งปันยังให้ความรู้ต่อปัญหา ยังเขียนหนังสือนะฮะแล้วก็ยังกลับมาปุ๊บเราก็ต้องมีหน้าที่ภาระทำงานเมนหลักหรืออะไรก็แล้วแต่ consult อะไรเราก็ต้องทำไปนะครับพูดง่ายๆว่าเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไงเราเอา routine มาครอบไว้ นะ ก่อน แล้วเราค่อยๆปรับคือพอสมองเราแวบคิดไปถึงโอ้เป็นยังไงลูกเราจะเป็นยังไงอะไรก็แล้วแต่โอเคที่บอกว่าปรับตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อวานวิ่งที่นู่นวันนี้มาวิ่งที่กรุงเทพเพราะอะไรเพราะว่าอย่างเรื่อง แรงบันดาลใจในการเล่าก็เพราะไปส่งลูกชายมาก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปนิดนึงตอนนี้เอาจากตรงนี้ไปดีกว่าไปส่งลูกชายมา5วันที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเขาต้องไปเรียนที่นู่นระดับมหาวิทยาลัยแล้ว4ปีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเขากลับมาอยู่เมืองไทย6เดือน ก่อนหน้านั้นเขาไปอยู่ญี่ปุ่นมา1ปีประมาณเกือบปีนะครับเพราะว่าตอนนั้นเขาไปเรียนแลกเปลี่ยนแล้วเขาสอบทุนได้ เรานับค่อยๆย้อนไปก่อนหน้านั้นเขาจะต้องไปเรียนแลกเปลี่ยนเกือบปีเราก็ปรับไปปีนึงแล้วทั้งปรับใจปรับตัวอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็รอคอยว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาแล้วนะ พอวันที่เขากลับมาเราก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาต้องมาอยู่6เดือน แล้วพอครบ6เดือนเราก็ต้องไปให้เขาไปเรียนต่อที่นู่นอีก4ปีอีก4ปีข้างหน้าเราอาจจะมีการวางแผนแน่นอนว่าอาจจะกลับมาทุก ครึ่งปีนะหรือทุกปี กลับมาหรือเราจะไปเยี่ยมนะฮะเพราะว่ามันก็ดีหน่อยที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้ไกลมากแต่นั่นแหละคราวนี้ทุกปีหรือทุกครึ่งปีเราก็จะคิดย้ำๆตลอดเวลาถ้าเราเป็นอย่างนั้นจิตใจเราก็จะว้าวุ่นฉะนั้นเพื่อไม่ให้เราว้าวุ่นมากจนเกินไปเราก็ต้องเอารูทีนข้อก็คือโอเคไอ้ตรงที่เราจะไปเราก็รู้แล้วว่าเราจะมีคิวไปเราแค่ทำทุกวันให้ดีเราก็มีกิจวัตรโทรวิดีโอคอลมีกิจวัตรส่งข้อความมีกิจวัตรไลฟ์กันที่วางแผนไว้นะจะไลฟ์กับลูกชายทุกครั้งเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าอยู่ยังไงเป็นยังไงหรอกเพราะทุกคนก็ต้องมีกิจวัตรก็คงจะสื่อสารกันด้วยแชทด้วยอะไรกันอยู่แล้วแต่เราเหมือนกับเราแลกเปลี่ยนพูดคุย ความรู้สึกอะไรข้างในกันมากกว่าประมาณนี้นะที่อยากจะแชร์ก็คือว่าย้ำอีกครั้งว่าถ้าเราเอากิจวัตรประจำวันเป็นตารางไว้มันช่วยได้จริงๆว่าเราทำอะไรเมื่อไหร่ตอนไหนไอ้ส่วนที่เราจะแวบติ๊งแวบอะไรไปคิดบางเรื่องที่มันอาจจะหม่นๆที่มันเศร้าๆนิดก็ไม่เป็นไรแวะคิดได้แต่เราต้องรู้ตัวว่าเราอย่าเกินคิดเกินกี่นาทีก็แล้วแต่พอคิดได้เรากลับมาอยู่กับกิจวัตรประจำวันแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขอันนี้สำคัญที่สุดเหมือนที่เคยพูดเสมอนะเส้นทางที่เราเดินไปเป้าหมายไม่ใช่อย่างเดียวที่จะมีความสุขที่เราเจอเราต้องเดินไปอย่างมีความสุขระหว่างทางการรอที่จะพบเจอคนรักอย่างมีความสุข ระหว่างทางแล้วเราไปเจอแล้วก็สุขด้วยอันนั้นคือ น่าจะคุ้มค่ากว่านะครับโอเควันนี้ก็ขอให้ใช้ชีวิต ปรับตัวแล้วใจมันจะปรับตามนะครับ